โอ้ย ดื่มน้ำชั่วโมงละ ชั่วโมงละแก้ว ดื่มให้ได้ชั่วโมงละแก้วนะ อ่า เอาทุกคนนั่นแหละ ทุกคนส่วนมากเขาไม่ค่อยมีเวลานะ เอาจริงๆแล้วสังเกตนะ อ่า ชั่วโมงละแก้ว อันนี้ฉันคือฉันมีเวลาเนาะ จะมาให้เหมือนคนไม่มีเวลามันเป็นไปไม่ได้หรอก อยู่บ้านกินกับนอน เออ มีเวลา แต่คนที่ไม่มีเวลาฉันไม่ได้ไปว่านะ ว่าคุณต้องทำเหมือนฉัน ฉันก็แค่เขาถามมา เออ เขาถามฉันมา ฉันก็แค่อธิบายไปแค่นั้นแหละ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลีลาวดีน้องฮ้อนแล้วเด้อ อืม <laughs> โอ้ยเรวตาฉันหลับนอนกลนกลอกๆแล้วพี่น้องเอ้ย บอกเมียว่าจังใดมื้อวานเนี่ย เมื่อไหร่เราจะได้นอนกอดกันเออ แต่ว่า อันสันว่ารออีกจากมือสองมือก่อน เออ บอกผัวนะ รออีกสักวันสองวันก่อน จริงๆแล้ว ข้าแต่ว่าอยากนอนกอดเขาซื่อๆนี่แหละ หงายหลังบอกกอดเขาแล้ว หลังจากนั้นก็โกนก็กรอก อาเมียก็ต้องย่องออกจากห้องเหมือนเดิม เพราะนอนบ่ได้เลย เออ นอนไม่ได้ เพราะเสียงกรนนะก็ อ่า ก็สนั่นหวั่นไหวอยู่นั่นแหละที่น้องเอ้ย เออ <laughs> ไม่ว่าฉันจะนอนก่อนหรือนอนหลังก็แล้วแต่ ฉันเป็นคนนอนไม่ได้ ถ้าได้ยินเสียงกรนเนี่ย ฉัน ฉันนอนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงฉันจะหลับไปแล้วก็ช่าง ฉันเป็นคนที่หูแว่ว ได้ยินเสียงอะไรจะจะตื่น พอตื่นแล้วจะใช้เวลาหลับ นอกจากจะมีอะไรอุดหู อ่า อุดหูไว้ นู่นนี่ไว้ แล้วก็ถ้านอนคนละห้องเนี้ยก็โอเคหน่อย อ่า แต่เขาอะ ถ้าสมมติว่า ฉันไปเขย่าเขานะ ฉันเขาแค่หันไปแล้วนอนต่อ อ่ะถ้ามาเป็นฉันนอนกรอกๆนะ แล้วถ้าเป็นเขาล่ะ เขาก็นอนไม่ได้เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นเราพยายามอธิบายให้ให้เพื่อนฟังนะว่า เมียไม่ค่อยนอนด้วย อ่ะไม่นอนนอนด้วยแล้วพิจารณาตัวเองนะ อัดเสียงกรนนะก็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 อยู่อย่างเงี้ย เออ พอเราอธิบายให้ฟังนะ พอเข้าใจเสร็จแล้ว อืม โอเค เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะจ๊ะ เออ โอ้ย ลีลาวดีน้องงามบ่ <laughs> เอ้ย เท่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ให้ฉันมี มีสิทธิ์ได้อัน อืม อธิบาย มีสิทธิ์ได้อันออกความชั่วร้ายได้จักหน่อย เออ นมก็บ่ได้ดึงเขาได้ดอก เสื้อในก็บ่ได้ใส่ได้พี่น้อง อ่า ตัวนี้มันมี อ่า แผ่นเกาะนมโดยตรงโดยตัวอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าฉันอยากเอาลงก็ได้นะ เฒ่าแล้วนะ อืม แต่การที่ฉันคือเฒ่าแล้วมันกระชับ อ่า เฒ่าแล้วกระชับ เพราะว่า อ่า คือกินของเปรี้ยว กินของเปรี้ยวมันจะทำให้เราผิวใส ถ้ากินของหวานอย่างเช่น พวกเค้ก พวกน้ำตาลเยอะๆทุกวันน่ะ มันจะทำให้เราอ้วน อ้วนลุเละ อ้วน อ้วน อ้วนคือลูกโป่งนั่นนะ เออ แต่คือการที่เรากินของเปรี้ยวนะ หนึ่งมันจะทำให้ผิวเราใส แล้วก็สองมันทำให้เรากระชับ อ่า กระชับ ไขมันมัน มันไม่ค่อยมีไขมัน อ่า แต่ว่า อ่า มันจะมีกล้ามเนื้อนะ เออ กล้ามเนื้อ เออ มันจะมีเนื้อ เนื้อเยอะกว่าไขมัน อะไรประมาณนั้น อืม อ่า เท่าวัยเดียวกันนะ กับหลานวัยเดียวกัน กับลูกวัยเดียวกัน อ่า ระหว่างผิวพรรณน่ะ ผิวฉันกับผิวลูกเนี่ย ผิวฉันเนี่ย คือดีกว่าลูกนะ เออ ดีกว่าลูก เพราะว่าผิวลูกเนี่ย เป็นผิวคนละแบบนะ ผิวเขาชอบอาบแดด เพราะแดดสวีเดนนะมันเยอะ เออ แดดสวีเดนเยอะ แต่แม่เนี่ยมันเป็นผิวห่อหุ้ม ออกจากบ้านปุ๊บเนี่ย <coughs> ไม่สองตัวก็สามตัว เข้าบ้านปุ๊บ ไม่สองตัวก็สามตัวนะ อยู่ในบ้านนะ มันหนาวอ่ะ เออ ขนาดเราเปิดความร้อนนะ นู่นนี่นี่นั่น แต่แฟนในห้องอีกห้องนึงอ่ะ เปิดความร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เพราะว่าพื้น พื้นบ้านเนี่ย มันจะมีความร้อนอยู่พื้นนะ แต่ห้องเนี้ยไม่เอาความร้อน แล้วก็ถ้าอยากได้ความเย็นก็คือฉันเปิดหน้าต่างนะ เปิดหน้าต่างไว้ทั้งวันทั้งคืนนะ เออ เปิดหน้าต่างไว้ทั้งวันทั้งคืน เพราะฉันเป็นคนที่ขี้ร้อน ถ้าไปนั่งกับแฟนน่ะ นั่งได้ไม่นาน มันร้อน แต่แกใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาวทุกวันนะ แต่ฉันน่ะ แทบจะแก้ผ้าเดินนะ คือห้องแกมันร้อน เออ อ่า ห้องนี้ก็คือ เนี่ย ทุกวันนะ เปิดหน้าต่างนะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แต่ความหนาวนะ ถามว่าหนาวไหมหนาว แต่ถ้านอนเรานอนไปแล้วมันก็โอเคนะ มันก็จะไม่หนาวเท่าไหร่หรอก อ่า ตอนนี้ฉันก็พูดเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าอยากจะขอบคุณ เอฟ ซี อ่า ทุกคน อ่า ที่ ที่เข้ามาทนดูความขี้เดียด ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ที่เสียเวลาดูทุกวันทุกวันนะนะ เออ ฉันก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละนะ ทั่วโลก ถึงไม่ได้เป็น เอฟ ซี ถ้าใครได้เว็บเข้ามาดูมาเบิ่งก็ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ อ่า ทุกอย่างผ่านไปพ้นไปด้วยดี ไม่ว่าควายวิดหรืองัววิดหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ เออ แล้วก็หน้าที่การงานนะ อ่า ต่อไปก็คือขอให้ทุกคนน่ะ <coughs> มีรายได้เข้ามาในอีกไม่นานหรอก เออ ไม่นานหรอก อืม ขอให้ทุกคนสุขสบายในชีวิตประจำวันนะเอ่อ การทำงานเนี่ย ให้คุณให้คุณแค่รอเวลานะอย่าเพิ่งตีความหมาย แต่หลังจากรอเวลาแล้วหลังจากอะไรแล้วนะ คุณก็ดูดูตัวคุณด้วยว่าคุณทำงานมากี่วันแล้ว อืม ทำงานมากี่วันแล้ว แล้วจะถามว่าเออเมื่อไหร่ได้อะไรประมาณเนี้ยคิดดูว่าวันหนึ่งสามสิบวันแล้วคุณทำงานมา กี่วันแล้วเออแล้วการทำงานเนี่ยมันต้องมีผลงานส่ง ส่งเอ่อส่งคะแนนส่งนู่นนี่ส่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใจเย็นๆเอ่อใจเย็นๆไว้ก่อนนะน้อง มีเงินมีทอง <laughs> บ่ได้ไปขอแต่งดอกพี่น้องมีเงินมีทองแล้วจังจังว่ากันนะเออ อ่า สนใจสนใจงานนะสนใจงานแล้วก็ อ่าพยายามสู้พยายามอดทนนะเออ ทุกอย่างอ่ะมันจะไปได้ดีมันจะไปได้ดี มันเป็นไปบ่ได้ดอกคันบ่ได้ดีฉันไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ณสองสามปีนี้แล้วนะจ๊ะอ่า ฉันสามปีปีนี้เป็นปีที่สามแล้วอืม แต่ฉันก็จวดจวดจวดอยู่นั่นแหละเออจวดจวดจวด อ่าวันนี้ฉันก็จะ ถึงวัยอันควรควรพอ แก่เหตุผลเหตุสีปฐานแล้วล่ะ <laughs> จะไปถอดชุดนะพี่น้อง คุณนะชุดฉันนะ เอ้ย ก็สร้างเถอะฉันเป็นคนแบบนี้แหละอย่าอย่าไปถือสาฉันเถอะเออ กระโปรงบานคนเด้เนี่ย กระโปรงบาน อ่ามันมันสามารถที่จะ อันแยกแยะมันสามารถที่จะอ่าปรับปรุงได้หลายสิ่งหลายๆอย่างนะพี่น้องเออ คันเฮาบ่ขึ้นเฮาก็ไว้ส่ำนี้ก็ได้ม่วนเอา อ่ามันเป็นไอ้นี่เฉยๆนี่แหละ มันเป็นหางปลาเออ หางปลามันจะบานข้างล่างแล้วนะ <laughs> อุ้ยบ่ค่อยได้ออกงานช่วงนี้โควิดโควัดกะว่าจะใส่อันนี้ไปส้นสูงแน่ขึ้นแน่จักหน่อยนั่นน่ะ สิเต้น ลีลาวดีน้องจำได้บ่นั่น บ่ได้จักเที่ยดอกพี่น้องอยู่บ้านมันร้อนอืม อ่านอนหลับฝันดีนะอ่าคิดถึง เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวฉันจะต้องอ่าทำ YouTube นู่นนี่นี่นั่นแล้วก็ อ่าจะนั่งเรียน ในคอมจักหน่อยอ่าวันนี้ฉันเรียนนิดหน่อยเออ แล้วก็จะฉันบ่ได้ตอบคอมเมนต์นี่ วันเว้นวันก็อย่าว่าฉันเด้อเออเพราะว่า ถ้าฉันมีเวลาตอนไหนเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเม้นไปเมียน <laughs> ไปเม้นไปเมียนไปอัน เว้านำเออก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขเอ่อรักตัวเอง รักมาดามน้ำเด้อเออรักเพื่อนร่วมงานด้วยนะจ๊ะ เออ คิดถึงตลอดเวลานะจ๊ะ เออ โอ้ย บางคนเขาถามฉันมาแล้วแหละ อ่ามึงสวยวันสวยคืน มึงเฮ็ดอีหยัง <laughs> อ่าเฮ็ดอีหยังพี่น้องแดดก็บ่ค่อยได้ออกตากผัวบ่ให้ออกนอกบ้าน เออ ย่านย่านเมียอั่นผู้บ่าวมาจีบ เออ แล้วก็มีแต่กินกับนอนอยู่บ้านอ่ากินก็กินผักผลไม้เป็นอาหารหลักนะอืม มันก็เลยงามนี่แหละ งามมื้อเช้าแล้วก็งามมื้อแลง งามยามมื้อแลงดึกๆดื่นๆก็งามคือเก่าแหละ <laughs> โอ้ย อย่าขี้เดียดฉันเถาะเออเซาส่ำนี้ก่อนนะอ่าฉันก็คิดถึงทุกคนนั่นแหละเด้อเออเซาส่ำนี้นะจ๊ะ Love you นะ จุ๊บๆ <laughs>